สวัสดีครับทุกท่าน มาถึงจุดนี้แล้ว เชื่อว่าทุกท่านคงจะมีวิดีโอสื่อการสอนกันทุกคนแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปคือการ Upload วิดีโอสื่อการสอนของเราไปเผยแพร่ที่ YouTube ซึ่งตอนนี้อาจจะมีหลายท่านสงสัยว่าทำไมต้อง YouTube ส่งวิดีโอให้นักเรียนทางอีเมลได้ไหม Upload ไปที่ Google Drive แล้วเปิดแชร์ได้ไหม หรือท่านใดที่สร้างจากแพลตฟอร์มอื่น เช่น Loom หรือโปรแกรมเฉพาะ จะเปิดแชร์จากตรงนั้นเลยได้หรือไม่ ก่อนอื่นให้ท่านดูขนาดไฟล์วิดีโอครับ วิดีโอความยาวประมาณ 5 นาที ความละเอียดระดับ Full HD ขนาดของไฟล์วิดีโอน่าจะใหญ่อยู่ครับ อาจจะหลักร้อยเมกะไบต์ ยิ่งถ้าวิดีโอยาวเกือบ 10 นาที มีแอนิเมชันเยอะ ขนาดของไฟล์อาจจะเป็นหลักกิกะไบต์ ไฟล์ใหญ่ๆ ส่งทางอีเมลไม่ได้ครับ จะ Upload ไปที่ host ส่วนตัวก็กินพื้นที่ กิน bandwidth เอาไปไว้ใน Cloud Drive การเล่นวิดีโอก็จะไม่สะดวกครับ ถ้าจะพูดถึงบริการแชร์ไฟล์วิดีโอออนไลน์ขนาดใหญ่ ที่ใช้งานได้ฟรี และสะดวกที่สุดสำหรับผู้เรียน ณ ปัจจุบันก็คือ YouTube ครับ นอกจากนั้น YouTube ยังสะดวกในการรับชมบนโทรศัพท์มือถือ สามารถแชร์ไปยังสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้ง่าย มีระบบการสร้างซับไตเติลอย่างวิดีโอที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่ก็ถูก upload ไปไว้ที่ YouTube ครับ การ Upload วิดีโอไปที่ YouTube ท่านใช้เพียงแค่ Google Account เท่านั้น ซึ่งเชื่อว่าทุกท่านก็คงมี Google Account หรือ Gmail กันอยู่แล้ว เพียงแต่หากท่านยังไม่เคย Upload วิดีโอขึ้น YouTube มาก่อน ท่านก็จะต้องเริ่มจากการสร้างช่อง YouTube หรือ YouTube Channel ครับ ตรงนี้ให้ท่านใช้คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ หลังจากสร้างช่องเสร็จแล้ว ท่านสามารถ Upload วิดีโอได้จากมือถือครับ ไปที่ youtube.com แล้วล็อกอินโดยใช้ Google Account ของท่านครับ หรือถ้าเบราว์เซอร์ของท่านล็อกอินบริการอื่นๆของ Google ไว้แล้ว ท่านก็ไม่ต้องล็อกอินอีกครับ หากต้องการใช้ Account เดียวกันนั้น แจ้งให้ทุกท่านทราบก่อนว่า YouTube เปลี่ยน User Interface ค่อนข้างบ่อย ครั้งหน้าเมนูอาจจะเปลี่ยนไป และอาจมีกฎนู่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ แต่หลักการ Upload วิดีโอเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ให้ท่านคลิกที่ปุ่มเครื่องหมายบวก หรือปุ่ม Upload วิดีโอตรงนี้ หาก Google Account ของท่านยังไม่มีช่อง YouTube ระบบจะแจ้งให้ท่านสร้าง YouTube Channel ดังรูปครับ ให้เลือก Get Started จากนั้นให้เลือกว่าจะสร้าง YouTube Channel โดยใช้ชื่อจริงที่สมัคร Google Account หรือจะสร้างในชื่อใหม่ ซึ่งหากท่านเลือกที่จะใช้ชื่อใหม่ ท่านจะสามารถระบุได้ในขั้นตอนถัดไป คลิกยอมรับเงื่อนไข และคลิกที่ Create หลังจากนี้ท่านจะสามารถกลับมาที่ YouTube และเริ่ม Upload วิดีโอได้ทันทีครับ หากท่านสร้าง YouTube Channels ไว้หลาย ๆ ช่อง ก่อน Upload อย่าลืมเลือกช่องที่ท่านต้องการด้วยนะครับ ถ้า YouTube Channel ของท่านพร้อมแล้ว กลับมาคลิกที่ปุ่ม Upload อีกครั้ง เลือกเป็น Upload Video เครื่องมือสำหรับ Upload ก็จะปรากฏขึ้น ท่านสามารถ browse ไฟล์วิดีโอในเครื่อง หรือจะลากไฟล์มาวางในช่องที่กำหนดก็ได้ครับ จากนั้นระบบก็จะเริ่มทำการ Upload วิดีโอของท่าน ระหว่างรอ Upload ท่านสามารถกรอกข้อมูลของวิดีโอไปพลางๆได้ครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ท่านสามารถกลับมาแก้ไขได้ตลอดที่ YouTube Studio Title คือชื่อคลิปวิดีโอ Description คือคำอธิบายคลิป ท่านสามารถใส่ข้อมูลอะไรลงไปก็ได้ครับ จะเป็นชื่อของท่าน ชื่อโรงเรียน Hashtag หรือจะเป็นลิงก์ไปที่เว็บไซต์อะไรก็ได้ครับ ตรงช่อง Preview จะแสดงภาพตัวอย่างคลิป ซึ่งจะดูได้หลังจากที่ระบบทำการ render วิดีโอของท่านเสร็จแล้ว ตรงนี้ต้องใช้เวลาสักพักครับ ขึ้นอยู่กับความแรงของเน็ตด้วย Video Link จะแสดงลิงก์สำหรับดูคลิป และก็เป็นลิงก์สำหรับให้ท่านนำไปโพสต์ หรือส่งให้คนอื่นเข้ามาดูวิดีโอของท่าน ซึ่งจะดูได้หลังการประมวลผลเสร็จสิ้นครับ ท่านสามารถคลิกปุ่มด้านขวาเพื่อคัดลอกลิงก์แล้วนำไปเพสต์ที่ที่ท่านต้องการครับ File Name คือชื่อไฟล์ต้นฉบับที่ท่าน uploaded เอาไว้เป็นข้อมูลอ้างอิง เผื่อท่านลืมว่าวิดีโอนี้คือไฟล์ไหนในเครื่องของท่านครับ Thumbnail คือภาพหน้าปกของคลิป ซึ่ง YouTube จะเลือกภาพนิ่ง 3 จุดในคลิปมาให้ท่านเลือก ตรงนี้หากท่านไม่พอใจกับภาพที่เขาเลือกมาให้ ท่านสามารถ Upload ภาพหน้าปกเองได้ แต่ Account ของท่านจะต้องยืนยันตัวตนก่อน จึงจะสามารถทำได้ครับ Audience เป็นกฎใหม่ของ YouTube ตามกฎหมายสหรัฐว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลเด็ก Children's Online Privacy Protection Act หรือ COPPA คลิปวิดีโอที่ทำมาเพื่อผู้ชมหลักที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปี จะไม่มีการเก็บข้อมูลผู้ชม ไม่มีการแสดงโฆษณาที่เกี่ยวข้อง และตามกฎแล้ว เด็กอายุต่ำกว่า 13 ปี รวมถึงผู้ใช้งานที่ไม่ได้ล็อกอิน จะไม่สามารถคอมเมนต์ได้ ซึ่งตรงนี้จะส่งผลต่อช่อง YouTube ที่เปิดการหารายได้ แต่หากท่านทำช่อง YouTube เพื่อการศึกษา โดยไม่เปิดแสดงโฆษณาเพื่อหารายได้ ตรงนี้จะไม่ส่งผลอะไรครับ สำหรับรายวิชาระดับมัธยมต้น ผมมักจะกำหนดให้เป็นคลิปสำหรับเด็กครับ Age Restriction จะเป็นการระบุหากวิดีโอของท่านมีเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ เช่น เรื่องเพศ ความรุนแรง ผู้เข้าชมจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าที่กำหนดตามกฎหมายของประเทศนั้นๆ อย่างของประเทศไทยก็จะมีเรท 13 บวก 18 บวก และ 20 บวก ซึ่งผู้ชมจะต้องล็อกอินจึงจะสามารถรับชมวิดีโอได้ครับ More Options จะแสดงการตั้งค่าวิดีโอเพิ่มเติม ลองคลิกดูครับว่าเราตั้งค่าอะไรได้อีก Paid Promotion จะกำหนดกรณีที่คลิปของท่านมีการเสนอขายสินค้า หรือมีสปอนเซอร์ให้การสนับสนุน ซึ่งจะส่งผลต่อโฆษณาของ YouTube ที่จะเอามาลงครับ การกำหนดแท็กจะใช้กรณีที่ท่านเผยแพร่วิดีโอเป็นแบบสาธารณะ ซึ่งอาจจะมี keywords บางคำที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอของท่าน แต่ท่านไม่ได้เขียนไว้ใน title หรือ description ท่านจะสามารถกำหนดคำค้นหาเพิ่มเติมตรงนี้ได้ เพื่อให้ผู้ชมหาคลิปวิดีโอของท่านได้ง่ายขึ้น โดยใส่คำค้นหาแต่ละคำคั่นด้วยคอมมา แต่หากชื่อคลิปและคำอธิบายคลิปสื่อถึงเนื้อหาครบถ้วนแล้ว ท่านไม่จำเป็นต้องใส่แท็กเพิ่มครับ การใส่แท็กเยอะเกิน หรือใส่แท็กที่ไม่เกี่ยวข้อง จะได้ผลตรงกันข้าม และผิดข้อตกลงในการใช้งานด้วยครับ Video Language คือภาษาพูดของวิดีโอ ซึ่งจะใช้งานร่วมกับระบบ Subtitle หรือการแสดงคำบรรยายครับ ตรงนี้สำคัญครับ ท่านต้องใส่ เพื่อให้ระบบแปลภาษาของ YouTube ทำงานถูกต้อง Caption Certification จะระบุกรณีที่วิดีโอของท่านมีเนื้อหาจากรายการโทรทัศน์ที่เผยแพร่ในสหรัฐ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีนะครับ ตรงนี้ปล่อยไว้เฉยๆก็ได้ไม่ต้องใส่ครับ Upload Subtitle or Closed Caption กรณีที่ท่านสร้างไฟล์ Subtitle หรือคำบรรยายไว้ล่วงหน้า ท่านสามารถ Upload ไฟล์ซับตรงนี้ได้เลย หรือท่านสามารถใช้ระบบสร้างซับไตเติลของ YouTube ในภายหลังได้ เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอแนะนำตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ Recording date คือวันที่บันทึกวิดีโอ กรณีที่วิดีโอของท่านถูกบันทึกไว้นานแล้ว แต่ท่านเพิ่งจะเอามาลง YouTube ผู้ชมจะได้ทราบว่าเหตุการณ์ที่แสดงในวิดีโอนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ Video Location คือสถานที่บันทึกวิดีโอ หรือสถานที่ที่ปรากฏในคลิป ซึ่งข้อมูลนี้จะแสดงที่ด้านล่างของคลิป และรวมเป็นส่วนหนึ่งของคำค้นหาด้วยครับ หากท่านต้องการระบุให้ท่านใส่ชื่อสถานที่ในช่องค้นหา ซึ่งสถานที่ดังกล่าวจะต้องปรากฏอยู่บน Google Map ครับ License เป็นการกำหนดสิทธิ์ในการใช้งาน Standard YouTube License จะเป็นการสงวนสิทธิ์ในการใช้งานตามที่เรากำหนดไว้ครับ เช่น ถ้าเปิด Public ก็คือให้คนอื่นดูได้ แชร์ได้ แต่เอาไปแก้ไขดัดแปลงไม่ได้ สำหรับสิทธิ์แบบ Creative Commons คืออนุญาตให้ผู้อื่นนำไปใช้ได้ รวมถึงแก้ไขดัดแปลง โดยต้องระบุที่มาครับ หรือ CC BY ท่านสามารถดูคำอธิบายเรื่องลิขสิทธิ์ได้จากวิดีโอในโครงการครับ Allow Embedding จะเป็นการอนุญาตการฝัง หรืออนุญาตให้ฝังลิงก์บนแพลตฟอร์มอื่น เช่น Social Media หรือ e-learning อันนี้ท่านจำเป็นต้องอนุญาตนะครับ มิฉะนั้นจะไม่สามารถนำวิดีโอไปแสดงบนเว็บอื่นได้ หากไม่เลือกข้อนี้ ผู้ชมจะต้องรับชมบนเว็บหรือแอป YouTube เท่านั้นครับ Publish to subscriptions feed and notify subscriber จะเป็นการแจ้งให้ผู้ติดตามทราบว่าท่านได้อัปโหลดวิดีโอใหม่ ใครที่ subscribe กดกระดิ่งไว้ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ Category คือหมวดหมู่ของคลิปวิดีโอ หากเป็นคลิปสอนหนังสือ ขอให้ท่านกำหนดเป็น Education หรือการศึกษาครับ Comment Visibility จะเป็นการเปิดหรือปิดการแสดงความคิดเห็น Allow all comments จะแสดงคอมเมนต์ทันทีที่มีคนโพสต์ หากเลือก Hold potentially inappropriate comments for review ระบบจะบล็อกความคิดเห็นที่น่าสงสัย เพื่อให้เจ้าของช่องตรวจสอบ หากเลือก Hold all comments for review เจ้าของช่องจะต้องตรวจสอบทุก comments และอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้โพสต์เป็นรายคอมเมนต์ครับ Disable comment คือปิดการแสดงความคิดเห็นไปเลย อันนี้แล้วแต่ท่านเลือกเลยครับ แต่หากเป็นคลิปสำหรับเด็ก หรือคลิปสำหรับผู้ใหญ่ ฟังก์ชันการแสดงความคิดเห็นจะถูกควบคุมโดย YouTube ครับ หากท่านเปิดการแสดงความคิดเห็น Sort by จะเป็นการเรียงลำดับความคิดเห็นครับ โดย Top คือเอา Comment ที่มีคนติดตามมากที่สุดไว้อันดับแรก แต่ถ้าเลือกเป็น Newest คือความคิดเห็นล่าสุดไว้อันแรกครับ Show how many viewers like and dislike this video จะเป็นการเปิดหรือปิดการแสดงจำนวนผู้กดไลค์และ dislike ครับ การตั้งค่าในหน้านี้ค่อนข้างเยอะ หากท่านใช้ช่อง YouTube นี้สำหรับ Upload คลิปประเภทเดียวกัน ท่านสามารถกำหนดเป็นค่าเริ่มต้นของการ Upload วิดีโอได้เลยครับ หน้าถัดไปจะเป็นการเพิ่มส่วนประกอบของวิดีโอ เช่น การแสดงข้อความ แนะนำวิดีโออื่น ๆ หรือลิงก์ที่เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ท่านยังไม่จำเป็นต้องใส่ในตอนนี้ หากต้องการสามารถกลับมาใส่ทีหลังได้ครับ หน้าสุดท้ายจะเป็นการกำหนดเวลาที่จะให้แสดงวิดีโอ Public คือแสดงวิดีโอเป็นแบบสาธารณะ Unlisted คือให้เฉพาะผู้ที่มีลิงก์สามารถดูได้ โดยวิดีโอจะไม่สามารถถูก Search ได้บน YouTube หรือ Google ครับ Private จะเป็นการอนุญาตเฉพาะ Users ที่ท่านจะให้ดูได้ โดยจะต้องล็อกอินครับ Schedule เป็นการกำหนดเวลาเผยแพร่วิดีโอล่วงหน้าครับ หลังจากทำการ Uploaded วิดีโอแล้ว คลิปวิดีโอทั้งหมดจะไปอยู่ใน YouTube Studio ซึ่งสามารถเข้าได้จากเมนูโดยคลิกที่รูปโปรไฟล์สำหรับการจัดการวิดีโอ เช่น แก้ไขชื่อ คำอธิบาย และตั้งค่าต่างๆ ให้เลือกเมนู Videos จากนั้นค้นหาวิดีโอที่ท่านต้องการแก้ไข โดยสิ่งที่สามารถแก้ไขได้คือ Details Edit Title and Description แก้ไขชื่อและคำอธิบายคลิป Analytics ดูสถิติของวิดีโอว่ามีผู้รับชมกี่คน มาจากช่องทางไหนบ้าง Comment ดูและจัดการความคิดเห็น View on YouTube ดูวิดีโอนี้ Get shareable link รับลิงก์เพื่อนำไปแชร์ต่อ Promote จ่ายเงินเพื่อโปรโมทคลิปวิดีโอหรือซื้อโฆษณา ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นครับ Download ดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอต้นฉบับ Delete forever ลบคลิปวิดีโอนั้น ซึ่งเมื่อลบแล้วจะไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ Monetization หารายได้จากคลิปวิดีโอนั้น หรือเปิดการแสดงโฆษณา ซึ่ง YouTube Channel ของท่านจะต้องผ่านเกณฑ์ จึงจะสามารถเปิดการหารายได้ อย่างไรก็ตาม คลิปวิดีโอที่จะนำไปใช้บนระบบ MOOC ไม่แนะนำให้เปิดการหารายได้นะครับ เนื่องจากจะมีโฆษณาแทรกระหว่างเรียน เป็นอุปสรรคต่อการเรียนได้ครับ